ผักบุ้งช้างเนาะ ต้นหาคือเดี๋ยวเลยแบบนี้แหละ ต้นมันนะ แต่ว่า มาเบิ่งกันว่าสาวสีสิได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะ มันจะมีอยู่ได้ ไปได้ไหม สบายดีพ่อแม่อ้ายน้องเบิดทุกคนเด้อ มาพบกับสาวสีอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคย สาวสี ไชบัวทอง สบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้อากาศกะ ตอนเช้ากะรู้สึกเย็นๆ อยู่ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ 7 โมงปลายเนาะ กะฮ้อนทุกคนเด้ แบบตอนเช้าๆ แล้วมันสิฮ้อนแหละ และตอนสวยๆ มา 7 โมง 8 โมง 9 โมง จนฮอด 3 โมงเนาะ อากาศฮ้อนๆ เนาะทุกคนเนาะ มื้อวานนี้ทุกคน มื้อวานนี่ค่ะ ประมาณจักโมงว่า ประมาณ 2 โมงนี่แหละ ประมาณ 2 โมงทุกคน ฝนตกมื้อวานนี่ค่ะ ฝนตกแต่ว่าแดดออกเด้อทุกคนเอ้ย <coughs> คอสาวสีก็ได้ ฝนตกแต่ว่าแดดออกทุกคนเด้อ ป้าสิว่า เอ้า มันคือเป็นแนวนี้นะทุกคนเนาะ สงสัยมันแบบมันสิเบิดฝนแล้วนะ โอ้ย เดี๋ยวสีก็สิมาเฮ็ดกินคือเก่าทุกคน พอดีว่าหากะนึ่งข้าวแล้วนะ หากะนึ่งข้าวสุกนี่แหละ สีกำลังนึ่งฮอทดอกอยู่ แล้วแหละว่าสิเย็นไปหากินทุกคนเลย พอดีว่ามีแล้วไข่เนาะ ไข่ประมาณสองสามหน่วยนี่แหละ และสาวสีแหละว่าสิคั่วใส่กับผักบงทุกคนเลย ไปทุกคนไปเก็บผักกันเลย ผักบงกะขี้หลายแก้ว ไปเก็บผักบงกันทุกคน ผักบงอยู่หนองสาวสีนี่แหละ มาเบิ่งกันว่าสิได้หรือบ่เนาะ กะบ่ฮู้ว่าสีสิลงแนวใดเนาะทุกคนเนาะ กะมาเบิ่งนำกันว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง อัดไว้ย้านไก่ทุกคน อันนี้เป็นน้าบ่าวเนาะ น้าบ่าวเพิ่นเฮ็ด อ้าว เป็นหยังสาร มา โอ้ หมอนี่ไป ไปละ แม่สิอัดเลยเด้อ อัดไว้บ่ให้สารเนาะ ไปทุกคน เก็บผักกัน บ้า ไก่คือหลาย กินหยังนะ ไก่คือหลายเด้ เสร็จโลดบาดนี้ บ่เนาะ ผักบงกะบ่ไกลบ่ไกลเนาะ อยู่หนองสาวสีนี่แหละ มาเบิ่งกันว่าสาวสีสิเอาได้หรือบ่ น้ำกะอยากแห้งเลยเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าถ้าฝนตกมันกะสิอันมากคือเก่าเนาะ ว้าย อึบ นี่ ผักบงสาวสี มันอาจจะไม่ได้เยอะนะทุกคน ทุกคน ปลาก็หลายเด้อ อยู่ฟากนะ อยู่ฟากนะเนาะ จักสีสิเอาแนวใด ตะกี้ละสิว่าสิลงทางนั้นว่า แล้ววัดย้านหั้นนะ ก็เลยสิหาทางไปแถวนี้เอาเนาะ แถวเจแถวนี้เอา ไป เอามาหาเอากันเลยทุกคน ມາເບິ່ງປານະ ບາງທີມີປາ. ອ້າວ ມານຳແລ້ວບັດນີ້ ມານຳແລ້ວ ພະເອກມານຳແລ້ວ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຈະເປັນໜອງສາວສີເນາະ ໜອງສາວສີ ຕະກີ້ກະຜັກບົ້ງມັນກະຫຼາຍຢູ່. ອັນນີ້ຄືໜອງສາວສີທຸກຄົນ ໜອງອັນນີ້ກະດົນເຕີບແລ້ວ ຕັ້ງແຕ່ ໂອ້ ຍຸງ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝສາວສີອັນຍັງນ້ອຍພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ໜອງອັນນີ້ຫາໄດ໋. ຕະກີ້ຫາມັນຊິເລິກກວ່ານີ້ໄດ໋ ແລ້ວພັດແບບມັນຫຍັງ ເວລາຜ່ານໄປເນາະ ດິນມັນກະແບບຖົມລົງໄປ ຖົມລົງໄປ ມັນກໍເລີຍຕື້ນແລ້ວດຽວນີ້ ຕື້ນແລ້ວ. ຕະກີ້ສີກໍມາລອຍແລ້ວນ້ຳຢູ່ນີ້. ໄປສາລົງນະແມ່ບອກໄປ ໄປ ໄປ ລົງ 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 ເສັດແລ້ວ ເສັດແລ້ວ. ໃຜບອກໃຫ້ມານະແມ່ເບິ່ງ ລົງ ລົງ. <laughs> ໂອ້ຍ ເຂົ້າສານນີ້ ໄປ ທຸກຄົນມາເກັບຜັກບົ້ງນຳກັນ. ໂອ້ ແມ່ຫຍັງມານຳແມ່ນີ້ຫະ? ຫຶ ໃຫຍ່ກວ່າຫົວສາວສີແລ້ວທຸກຄົນ ຫົວເຂົ້າສານ ເຂົ້າສານ. ໂອ້ຍ ໄປເກັບ ເກັບ ເກັບ ເກັບຜັກບົ້ງໄປ. ຂາຕັ້ງກ້ອງກໍບໍ່ມີທຸກຄົນເອີຍ ເລີຍ ນີ້ຜັກບົ້ງສາວສີເນາະ. ອ້າວ ກິນໄມ່ໄດ້ນະລູກ ຜັກບົ້ງທຳມະຊາດ. ໄປ ສາວສີຊິລົງໄປເກັບເອົາ ເປັນຕາຢ້ານ ຜັກຕົກມັນກໍຫຼາຍຫຼາຍ. ໄປ ຜັກບົ້ງນີ້ ຢູ່ນີ້ກະເປັນ ນີ້ ເຮົາກະປິດເອົາເລີຍ. ນີ້ຜັກບົ້ງທຳມະຊາດເນາະທຸກຄົນເນາະ ເອົາໄປຂົ້ວໃສ່ກັບໄຂ່ສາວສີ. ໄປ ສາວສີຊິລົງເກັບແລ້ວ ທຸກຄົນເອີຍ. ມາເບິ່ງກັນວ່າສາວສີຊິໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ລຸ້ນກັນເລີຍ. ອ້າຍ ເຢັນມາກ. ອ້າຍ ສຽວອະ. ມາເດີທຸກຄົນເດີ ມາເກັບຜັກບົ້ງນຳກັນເດີ. ນີ້ຜັກບົ້ງ ບໍ່ມີຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ສາວສີກະເລີຍ ໄປຊັດ ໄປລົງນຳແມ່ມາ ມາເລັວ ມາລົງນຳແມ່ເລັວ ມາເລັວ ມາເລັວ ລົງມາ. ນີ້ທຸກຄົນ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ໋. ມີຮອດຜັກຕົບຜັກເປັດເນາະ. ຂ້າວສານ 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 ເດີນມານີ້.
ทุกคน ทุกคน สีมาเขาสิเดี๋ยวนะ เก็บผักบุ้ง นี่ มันจะมีได้ ถึงมันจะน้อยก็ตาม โอ้ย โอ้ย ลึกมาก โอ้ย โอ้ย ไปได้ไหม จะไปได้ไหม สาวสีสิไปเอาผักแล้วเนาะ เดี๋ยวทุกคน นี่ จะเอาไปคั่วใส่กับไข่นะทุกคนเนาะ ถึงมันจะน้อยก็อย่า หาทางขึ้นบัดนี้ ตกใจไปเลยคิดว่า อุ้ย ไปทางไหนล่ะ อึ๊บอะ นี่ทุกคน แล้วเราสิไปทางไหนล่ะบัดนี้ เอ๊ะ เก็บไปเลยได้แค่นี้ก็ได้ เอา ไปเอาผักอัน นี่ทุกคน เกือบสสีทุกคน แม่นหยังซาน หื แม่นหยัง ช่วยแม่บ่ เฮาสิเอาจั่งใด เฮาสิไปทางใดฟากนะคะ นี่ อันนี้เป็นผักตบเนาะทุกคนเนาะ ตอนออกมาหาน้อยๆ เนี่ยทุกคนเลย อันนี้คือมันใหญ่เลยนะ ใหญ่ไวเลยผักตบนี่ อยู่ไทยคือผักตบสวาแม่นบ่ทุกคน ผักตบสวาเนาะ ผักบุ้งสาวสีก็ได้ส่ำนี้ มันก็มีเลยทุกคนเลย แต่ว่าเราเอาไม่ถึงมันอะ เนาะ เด้ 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 นี่ นี่ เดี๋ยวหาทุกคนค่ะ เฮ็ดได้ให้จังเอาได้ เด้ เด้ เห็นไหม พอได้อยู่ ทุกคน สีจะต้องหาวิธี ก็คือไปทางฟากพุ้นเนาะ ไป ไป มาเบิ่งกันว่าสาวสีสิเอาได้หรือบ่ และจะเอาสำเร็จไหม ຮົກອີ່ຫຼີທາງກໍໄດ້. ໂອ້ ຮົກ. ທຸກຄົນ ໝາກຫຸ່ງ ເຮັດໃດຈະເອົາໄດ້ ປ້າ ເຮັດໃດຈະເອົາໄດ້ບາດນີ້. ເບິ່ງ ຊິເອົາກ່ອນ. ມັນບໍ່ອັນນັ້ນບໍ່ວະ ມັນບໍ່ຕົກບໍ່? ໂອ້ ເຮັດໃດຊິຈະເອົາໄດ້ ໝາກຫຸ່ງນີ້ ເບິ່ງແດ່ນີ້. ອໍ ຍັງເຫຼືອໝາກດຽວຄາໂລຢູ່. ເບິ່ງ ດຽວຊິຈະເອົາກ່ອນເດີ. ດຽວຫາບ່ອນຕັ້ງກ້ອງກ່ອນ. มาดูกันว่าสาวสีจะเอาได้ไหม ทุกคน ໄມ້ກໍບໍ່ມີທຸກຄົນເອີຍ. ສາວສີໄປຫາກ່ອນທຸກຄົນ. ໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ ໄມ້ນີ້ ນີ້ ປະມານນີ້ນະ ຍາວເກີນໄປ ຍາວເກີນໄປ ດູດິ. ອຸ້ຍ ໂອ້ໂຫ ຢາງມັນຖືກ ເດ້ ທຸກຄົນ ໂຄດໃຫຍ່ອະ. ໃຈສີໄດ້ ໃຈສີແດງນະ ແຕກແລ້ວ ເລະບໍ່ແລ້ວນີ້. ໂອ້ ທຸກຄົນ ສົດໆ ສົດໆ ຈາກຕົ້ນ. ໄປ ໄປເກັບຜັກບຸ້ງຕໍ່. ອັນນີ້ຈະເອົາໄປໄວ້ນີ້ ໃຫຍ່ຂະໜາດ. ມາເກັບຜັກບຸ້ງ ແຕ່ໄດ້ໝາກຫຸ່ງເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ໄປເກັບ ເບິດແລ້ວທຸກຄົນເດ້. ມັນມີແຕ່ໜ່ວຍດຽວເນາະ ແລ້ວກໍໜ່ວຍນ້ອຍໆນີ້ ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້. ໄປ ເຮົາໄປເກັບຜັກບຸ້ງກັນ. ຈະສີລົງໄປໄດ້ແນວໃດນີ້ຮະທຸກຄົນ? ເຮັດໃດຈັ່ງລົງໄປໄດ້ນີ້? จะลงไปได้ยังไง ສີເຄີຍລົງໄປໄດ້ ແຕ່ເອົາຂັ້ນໄດທຸກຄົນເອີຍ. ສີວ່າຊິໄປຂຶ້ນຢູ່ນຳ ຊິໄປລົງຢູ່ນັ້ນ ແລ້ວກະຍ່າງລຽບໆມາເນາະ ປະມານນັ້ນເນາະ. ໄປ จะได้ไหม ຮົກແທ້ໃດ.
โอ้ ทำไมมันรกจัง ไปได้ไหมเนี่ย อันนี้ทุกคน อันนี้เป็นต้นมะขามป้อมเด้อนี่ได้ เฮาสิลงไปได้เลยทุกคน ลงแล้ว หาแต่แนวเก็บนะทุกคนเนาะ สีจะลงไปได้ยังไง เปิดประสบการณ์ หาผักบุ้ง <laughs> อยู่หนอง ว้า เสียวมาก ลงได้ไหมอะ เบิ่งคือมันสิบ่สั่นปานใดเนาะ โอเค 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 ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย ไป ไป ไปเลย อ๋อ มีหอยอีกได้ทุกคนเลย มีหอยอีก มา จะลงไปแล้ว ลงมา ลงมาฝั่งนี้ทุกคน ลงเด้อ ฝั่งนั้น ลองดู สีมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ไป พี่สั่งข้าวสาร สิมานะแม่บ่ มาตามมาตลอดเลยข้าวสาร ไปเก็บก่อน แม่นหยังลูก ข้าวสารจะเป็นจ้ะ เก็บผักกัน ไปทุกคน แม่นหยังสาร ข้าวสารจ้ะ เก็บผักทุกคน ลงมาจนได้นะ นี่ เก็บไปเลย ลงมาจนได้ ได้เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ ตามเครือตามหยัง ໂອ້ ຕົວນີ້ກໍເດັດອອກໄປເລີຍ. ທຸກຄົນ ນີ້ດອກນີ້ງາມແທ້ນີ້ ດອກຜັກຕົບ เห็นไหมทุกคน งามไหม ดอกผักตบชวา สวยมาก ไปๆ เรามาเก็บผักกันต่อ ໂອ້ ງາມແທ້ຍອດນີ້ທຸກຄົນ นี่ สวยมาก ພໍແລ້ວທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຫາເຂົ້າສານກໍເປັນນະ ເຫັນອັນ ພໍດີເຫັນໝູ່ເພິ່ນມາຫາ ແລ້ວເຫົ່າ ໄປ ໄປ ກັບກັນ. ນີ້ຫຍັງລູກ? ເຂົ້າສານເປັນຫຍັງ? ໂອ້ ເພິ່ນເຫັນໝູ່ເພິ່ນມາ ຊິເຫົ່າເຮັດຫຍັງ? ເອົາແມ່ນີ້ ຢ່າລົງມາໄດ໋ ປຽກໄດ໋. ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງລູກ? ໄປ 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 ຂຶ້ນໄປ ຂຶ້ນແນວໃດລະບັດນີ້? ເອົາແມ່ນີ້ ເປັນໄງລູກ? ໄປ ໄປ ແມ່ຊິຂຶ້ນ ເພິ່ນວ່າຊິລົງບາດນີ້. ໄປທຸກຄົນ ຂຶ້ນຈັ່ງໃດລະບາດນີ້? ขึ้นไม่ได้อะ ຢ້ານເກີບຜະລິກກັບບາດນັ້ນ. ເຂົ້າສານໄປ ຂຶ້ນໄປ <laughs> ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຄືຕ້ອງມາຂຶ້ນທາງພີ້. ເຂົ້າສານແມ່ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ຂຶ້ນທາງພີ້ບໍ່? ໂອເຄ ຊິຮ້ອງຊິເຫົ່າເຮັດຫຍັງ? เอ้า มันคือตัวอะไร ຈະອ່ານຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ເລີຍລູກເອີຍ ขึ้นไม่ได้ ຊິຕ້ອງຈັບ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ເອົາກ້ອງຂຶ້ນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເຈັບ ຢຽດ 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 ชอบความลำบาก ນີ້ຜັກບຸ້ງສາວສີ ເອົາຂຶ້ນໄປ.
เย้ ขึ้นได้แล้ว แต่ก็เกือบขึ้นบ่ໄດ້ທຸກຄົນ. ชอบความลำบากจริงๆ เลย ກະບົງສາວສີກໍໄດ້ ເພື່ອຊິໄດ້ນະ. ໄປ ໂອ້ຍ ນີ້ ໄປ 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 ໃສ່ມາ ມາເລີຍລູກ ມາ ມາ. ໂອ້ຍ ທີ່ສາວສີເກັບໄດ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວສີຈະສ້ອມ ສ້ອມ ສ້ອມ ແລ້ວກໍຂົ້ວໃສ່ໄຂ່ເນາະ. ຕອນຂົ້ວອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຫັນທຸກຄົນເລີຍ ເພາະວ່າມັນສວຍແລ້ວຕອນນີ້ເນາະ. ສີຈະເກັບ ເກັບແລ້ວກໍມີແຕ່ສ້ອມ ສ້ອມ ສ້ອມ ແລ້ວກໍຂົ້ວ. ຜັກບົ້ງສາວສີກໍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກທຸກຄົນເອີຍ ພໍແຕ່ອັນນັ້ນເນາະ ຂົ້ວໃສ່ຜັກບົ້ງ ສີຂົ້ວໃສ່ຜັກບົ້ງ. ແຕ່ວ່າຕອນຂົ້ວອາດຈະບໍ່ໄດ້ເຫັນນະທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າມັນສວຍແລ້ວ ມັນສວຍແລ້ວ ສີກໍຊິ ໄດ້ມາແລ້ວ ສີກໍຊິສ້ອມນະທຸກຄົນເນາະ ສ້ອມຜັກບົ້ງ ເພື່ອຊິໄດ້ ປໍ ສີຢ້ານທຸກຄົນເອີຍ ຢ້ານ ໃຈນີ້ກໍຢ້ານເນາະ ເພາະວ່າມັນແບບ ເຮົາສ່ວນຫຼາຍເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປທາງນັ້ນນະ ມັນແບບມັນຮົກແດ່ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຢ້ານ. ອັນນີ້ຄືເປັນຜັກບົ້ງທີ່ວ່າສີມັກແຕ່ທຸກຄົນເນາະ ສີໄປຕະຫຼາດນີ້ຄ່ະ ບໍ່ເຫັນໄດ້ຜັກບົ້ງອັນນີ້ ຈັກມັນໄປໃສ ແບບເຂົາບໍ່ໄດ້ອັນເກັບມາຂາຍແລ້ວຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ແມ່ນເຂົາໄປກ່ຽວເຂົ້າ ໄປກ່ຽວເຂົ້າກໍເລີຍເຂົາບໍ່ໄດ້ເກັບມາຂາຍ. ມັນມີຜັກບົ້ງຊະນິດໜຶ່ງທຸກຄົນທີ່ວ່າແບບເປັນ ແມ່ນຫຍັງ ເປັນໃບປ້ອມໆ ແລະເປັນກາງຫົວໃຈຫັ້ນນະ ກິນແລ້ວແບບມັນເປັນພິດຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ຈັກຜັກບົ້ງຫຍັງເຂົາເອີ້ນ ຜັກບົ້ງສາງນີ້ແຫຼະ ເຫັນເຂົາອັນເອົາລົງເຟສໄດ໋ ຜັກບົ້ງສາງເນາະ. ຕົ້ນຫາຄືໄດ້ເລີຍແບບນີ້ແຫຼະ ຕົ້ນມັນຫາ ແຕ່ວ່າໃບມັນຫາສີແບບປຸ້ມໆ ແບບເປັນກາງຫົວໃຈ. ອາຫານເຊົ້າສາວສີແຕ່ລະມື້ກໍປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຫາກິນຕາມຜັກຕາມຫຍ້ານີ້. ຜັກບົວຫວ່າງສາວສີປູກຫັ້ນທຸກຄົນເອີຍ ໄກ່ສະເບິດແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າສີເຮັດໃໝ່ອີກນະ. ດຽວມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນສີກໍຊິເຮັດໃໝ່ ປູກຢູ່ທາງເທິງເອົາບາດນີ້ ແບບບໍ່ໃຫ້ໄກ່ມັນສະນະ. ເຂົາວ່າໃຫ້ອັນ ສີຄືບໍ່ເອົາແຍງມານະ ແຍງຂັ້ນນະທຸກຄົນ. ຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ ແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນນະ ແບບບໍ່ໄດ້ມີໃຜຢູ່ເຮືອນນະ ທັງໄກ່ທັງແບ້ທັງຫຍັງ ໂອ້ຍ ສາລະພັດເນາະ ກໍເລີຍແບບປູກລຳເລັກລຳນ້ອຍເອົາ. ຖ້າແບບໃຊ້ແຍງແມ່ນຈະຕ້ອງເຮັດເປັນແບບໜານໃຫຍ່ໆຫັ້ນນະ ໜານໃຫຍ່ໆຄັກໆ.
อาหารกินซะสิ ผักบุ้งก็หาเอาตามหนอง ผักบุ้งเนี่ยเป็นผักบุ้งที่ว่าสี อันนั้นทุกคนไปเก็บผักกูด ไปเก็บผักกูดแล้วเห็น อันมันเป็นเครือเด้อผักบุ้งเนาะ เป็นเครือแล้วก็ลกมาเลย ดึงมา ดึงมาแล้วก็เอามาปล่อยซะนี่ มันก็เป็นอยู่ได้ เพราะว่าสาวสีเด็ดตลอดเนาะ เด็ดตลอดมันก็บ่ค่อยมี แล้วก็อีกอย่างก็ช่วงหนึ่งเนาะ ช่วงอันนั้นน้ำมันขึ้นหั้นนะ สิแหละ แม่ว่าดึงเอาเลยทุกคน ดึงแบบดึงเครือมันหยังมันออกเลย มันก็เลยแบบบ่อยากแผ่ปานใด ถ้าแบบเฮาบ่ดึงมื้อนั้นมันก็สิอันนะอยู่ มันก็สิหลายอยู่ อีกอย่างแหน่ก็หลายทุกคนเลย แหน่อันตัวเขียวๆ หลายละ ผักตบก็หลาย เริ่มแดดแล้วตอนนี้ แดดออกแล้ว สีก็ไปเปิดฮ้านคือเก่าทุกคนในวันนี้ค่ะ ก็ไปทุกมื้อ แต่ว่าอาจจะไปสวยเนาะ เพราะว่าสีอัดคลิปเนี่ยนำแน่ บางทีสีก็สิไปเฮ็ดคลิปอยู่ฮ้านเด้อทุกคนเด้อ อดเบิ่งนำสีเด้อ จักสีสิเฮ็ดคลิปพี่สัง กินซอกกินส้มไปซะแหละ อยู่ฮ้านเถอะ เฮ็ดเครปเฮ็ดครอบกินนะทุกคนนะ เดี๋ยวสีสิเฮ็ดเครป เฮ็ดเครปกินเบิ่งอะนะ เฮ็ดเครปกินโซ่อะ เมื่อวานก็ไปสวย เมื่อวาน มื้อนี้ก็สวย แต่ส่วนหลายลูกค้าสาวสีก็ตอนแลงๆ เด้อทุกคน เขากินนะได้ แลงๆ เนาะ ตอนเช้านี่ก็บ่สู้มี เพราะว่าส่วนหลายสีก็บ่ได้เปิดเช้า บางคนว่า คือบ่ไปแต่เช้าแน่วะ สีบ่ได้ไป เพราะว่าสีก็เฮ็ดคลิปแน่เด้เนาะ ถ่ายคลิปถ่ายหยัง เพื่อสิแล้วก็โดนเติบ อ๋อ คือเปิดสวยแท้วะ แต่ว่าลูกค้าสาวสีส่วนหลายแม่น เขามาตอนแลงวะ <laughs> บอกไปสั่นไปเลย แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่สู้ได้ขายปานใดทุกคนเลย เงียบ ฮ้านเงียบ คนแบบย่างนำทางก็เกือบสิบ่มี เพราะว่าเขาไปเกี่ยวข้าวเบิด แบบแถวนอกๆ หั้นนะ เขาไปเกี่ยวข้าว ข้าวสุกแล้ว น่าจะสิประมาณกลางเดือน 11 พู้นแหละ จั่งได้ไปเกี่ยวเนาะ เบิดฮอดยามเกี่ยวข้าวนาสาวสีแล้วมาซอยสาวสีแหน่เด้อทุกคน หลายเติบได๋ มันก็หลายเติบ เพื่อสิแล้วเนาะ ตอนดำนะกะพอดีอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ มาเบิ่งกันตอนเกี่ยวมันสิปานใด ส่ำใด ไม่รู้ว่าตอนเกี่ยวจะเป็นยังไง โอ้ หลายเติบได๋ ผักบุ้งสาวสีก็ได้ เห็นว่าคือน้อยๆ นี่ก็หลายเติบ สาวสีมากินผักบุ้งนี่ที่สุด ทุกคนเอ้ย ผักบุ้งนาบ่ เขาเอิ้นว่าผักบุ้งหยังทุกคน ผักบุ้งบ้านบ่ <laughs> แบบมันเป็นธรรมชาติหั้นนะ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง มันปล่อยไปตามธรรมชาติเลย ไปหาผักบุ้งอยู่ดี บัดเห็นอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ เห็นหมากหุ่งเนาะ สุกแล้วได๋ เห็นอยู่ อีพ่อเพิ่นซี้ใส่มื้อวานนี่ค่ะ สีพัดบ่ได้เบิ่ง เบิ่งพัดสุกแล้ว ผัดมีหมากเดียวได๋ เบิดต้น มีหมากเดียว ซอยไปเลย อ้าว ข้าวสารไปไสลูก ข้าวสารจักเพิ่นหายสังเนาะ หายผู้สาวติบ่ เขามาเด้ เขามาเฮือนละ โอ้ หายผู้สาวผู้ชาย ไปทุกคน เดี๋ยวสีก็สิได้ซอมอันนี้จนเบิดแล้วเนาะ จากนั้นสีก็ไปคั่ว ตอนคั่วอาจจะบ่ได้เห็นนะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันปุ๊บปั๊บหั้นนะทุกคน แบบมันหยังมันสวยแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แมมสาวสีก็สิเต็มแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้สีก็คือมีแผนที่จะว่าอยากซื้อกล้องเนาะ แต่ว่าสีกำลังเก็บอยู่ทุกคนเอ้ย ถ้าเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งแม่นหยัง ຖ້າເບິ່ງພາບງາມໆເນາະ ຖ້າເບິ່ງວິດີໂອງາມໆເດີທຸກຄົນເດີ. ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ໃດເນາະ ມື້ທີ່ວ່າສາວສີຊື້ພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າມື້ໃດສາວສີຊິຊື້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ມື້ໃດສາວສີຊິເກັບເງິນໄດ້ເຮີ້ຍ. ກຳລັງໂຮມຢູ່ ກຳລັງໂຮມຢູ່ ເພື່ອຊິໄດ້ບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ. ສີຢາກໄດ້ແຕ່ດົນແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ສູ້ໄດ້ເກັບເລີຍທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າແບບມີຫຼາຍອັນຫຼາຍແນວເນາະ. ແບບປີນີ້ກໍແບບສັບສົນແຮງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊື້ເລີຍ. ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ ວ່າສາວສີຊິເຮັດໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສີແດ່ເດີທຸກຄົນ. ໄປທຸກຄົນ ດຽວຄລິບນີ້ສີກະຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະເດີ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວສີແດ່ເດີທຸກຄົນເດີ. ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ. ບາຍບາຍ.